ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมนางรูธบทที่สอง ข้อที่แปดถึงสิบสาม แล้วโบอาสจึงพูดกับรูธว่า ลูกเอ๋ย ขอฟังหน่อย อย่าไปเก็บข้าวตกที่นาอื่น หรือทิ้งนานี้ไป จงอยู่ใกล้ๆ พวกสาวใช้ของฉัน ให้ดูทุ่งนาที่พวกเขากำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่ แล้วก็จงติดตามเขาไป ฉันได้สั่งพวกคนหนุ่มๆ ไม่ให้แตะต้องตัวเจ้า เมื่อเจ้ากระหายน้ำก็ให้ไปที่หม้อน้ำ ดื่มน้ำซึ่งคนหนุ่มๆตักไว้ รูธก็ก้มตัวลงซบหน้าลงถึงดินและพูดว่า ทำไมดิฉันต้องได้รับความโปรดปรานจากคนอื่น ที่ท่านเอาใจใส่ดิฉัน ทั้งๆที่ดิฉันเป็นเพียงคนต่างด้าว แต่โบอาสตอบสนองว่า ทุกอย่างที่เจ้าได้ปฏิบัติต่อแม่สามีของเจ้า ตั้งแต่สามีของเจ้าสิ้นชีวิตแล้วนั้น มีคนมาเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว เจ้ายอมจากบิดามารดาและบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า มาอยู่กับชนชาติที่เจ้าไม่รู้จักมาก่อน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเช้าที่ สี่ นะคะ ซึ่งยังอยู่ในหัวข้อที่ว่าเราต้องดำเนินชีวิตด้วยพระคุณของพระเจ้า อี พี ที่สองนะคะ อยู่ในข้อที่ แปดถึงสิบหก เช้านี้เราอยู่ในเงื่อนไขที่สองนะคะ พระคุณของพระเจ้าที่มีต่อนางรุธผ่านทางโบอาส ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นการจัดเตรียมจากพระเจ้าเราจะสังเกตเพิ่มสิ่งที่แสดงถึงพระคุณของพระเจ้า โดยพิจารณาถึงวิธีที่โบอาสได้สร้างความสัมพันธ์กับนางรุธไว้ดังนี้นะคะ สามข้อด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือโบอาสเป็นผู้ที่ริเริ่มที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยนางรุธนะคะ ที่จะยื่นมือเข้าไปดูแลนางรุธ สั่งให้คนงานนะคะทำข้าวตก อนุญาตให้เธอเข้ามาเก็บข้าวที่นาของตน ทำให้เราได้กลับมาเห็นแล้วก็ทบทวนว่าจริงๆแล้วพระคุณของพระเจ้าเนี่ย พระคุณเนี่ยหมายถึงพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ริเริ่มการช่วยเหลือเรา ไม่ใช่เพราะเราเนี่ยสมควรได้รับ แต่เพราะพระองค์เนี่ยทรงรักและต้องการเรานะคะ สำหรับพระองค์เอง เราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์นั้นทรงรักเราก่อน นั่นคือความจริงนะคะ ว่าในชีวิตของเรานั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่ริเริ่มในการช่วยให้รอดเมื่อเราตายฝ่ายวิญญาณนะคะ เมื่อเราขาดกำลัง เมื่อเราเป็นคนบาป พี่น้องคะ ความรอดไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าคิดขึ้นมาภายหลัง แต่เป็นสิ่งที่พระองค์เนี่ยทรงวางแผนไว้แล้วตั้งแต่นิรันดร์กาล เรามีเหตุผลทุกข้อที่จะเชื่อว่าโบอาสเนี่ยประทับใจในตัวของนางรุธ ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่ริเริ่มให้ความช่วยเหลือสิ่งที่ต้องการ อย่างที่สองนะคะก็คือว่าโบอาสสัญญาที่จะปกป้องรุธและให้สิ่งที่เธอต้องการ โบอาสเรียกรุธว่าลูกนะคะ รุธอาจจะอายุน้อยกว่าเธอแต่คำนี้เป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงความรัก โบอาสปฏิบัติต่อนางรุธนะคะ เสมือนเธอเนี่ยเป็นสมาชิกในครอบครัวของโบอาสเลย โบอาสสั่งให้คนงานคนหนุ่มของเขาเนี่ยปกป้องเธอ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเธอ ไม่รบกวน แล้วก็ไม่ให้พวก แล้วก็ให้พวกผู้หญิงเนี่ยทำงานร่วมกับเธอ เธอจะไปกับสาวใช้นะคะ นางรุธเนี่ยจะไปกับสาวใช้ของโบอาสติดตามนะคะ ในการเก็บข้าวหรือพูดพูดอีกในหนึ่งว่ารุธเนี่ย สามารถหรือว่าเป็นคนที่มีโอกาสเก็บข้าวที่ตกก่อนใครนะคะ เป็นคนแรกเลย ถ้าเธอหิวหรือกระหายน้ำ ก็ขอให้เธอเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาดื่มน้ำกับคนงานของเขาได้ อย่างที่สามก็คือว่า โบอาสเนี่ยหนุนใจรุธในข้อที่ สิบถึงสิบสาม เนี่ยรุธได้ถามเช่นนี้ว่าทำไมดิฉันจึงได้รับความโปรดปรานจากท่านที่เอาใจใส่ดิฉันนะคะ ทั้งๆที่ดิฉันเนี่ยเป็นเพียงคนต่างด้าว แต่สิ่งที่โบอาสตอบก็คือว่าทุกอย่างที่เจ้าปฏิบัติต่อแม่สามีของเจ้า ตั้งแต่สามีของเจ้าสิ้นชีวิตแล้วนั้น มีคนมาเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว เจ้ายอมจากบิดามารดาและบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า มาอยู่กับชนชาติที่เจ้าไม่รู้จักมาก่อนขอพระยาเวห์ทรงตอบแทนการกระทำของเจ้า และขอให้พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ซึ่งเจ้าเข้ามาพึ่งพระบารมีของพระองค์นั้น ประทานบำเหน็จแก่เจ้า รูธจึงตอบว่า ดิฉันได้รับความโปรดปรานจากเจ้านายของดิฉันแล้ว เพราะท่านได้ ปลอบใจดิฉัน และคำพูดที่เมตตาต่อสาวใช้ของท่าน ทั้งๆที่ดิฉันเองก็ไม่ได้เป็นสาวใช้คนหนึ่งของท่าน คำตอบของรุธนะคะ ต่อโบอาสเป็นคำตอบที่เต็มไปด้วยความถ่อมใจ แล้วก็การสำนึกในความเมตตานะคะ เธอยอมรับว่า เธอยอมรับความไม่มีคุณค่าของตนเอง แล้วก็ยอมรับความเมตตาจากเขานะคะ เธอเชื่อคำสัญญาของเขาและชื่นชมยินดีในคำสัญญานั้น รุธไม่ต้องวิตกกังวลเป็นทุกข์ร้อนอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเจ้าของทุ่งนาเนี่ยมายืนยันกับเธอเลยว่าเธอเนี่ยสามารถที่จะมา เก็บข้าวที่นาของเธอได้นะคะ จะไม่มีใครรบกวนของเธอ จะมีคนดูแลเธอนะคะ เธอรู้ได้ไงว่าเขาเนี่ยจะดูแลเธอก็เพราะว่า โบอาสได้ให้คำสัญญากับเธอ และเธอก็รู้ว่าโบอาสเนี่ยเป็นคนที่ไว้วางใจได้ วันนั้นนะคะ ในเหตุการณ์เช่นนั้นทำให้รุธเนี่ยได้ลืมความกลัวและสงบในสงบสงบใจนะคะ ในคำสัญญาของโบอาส จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ควรเกิดขึ้นนะคะ กับผู้เชื่อในยุคนี้นะคะ ว่าเราเองก็จะ ลืมความกลัวแล้วก็สงบนิ่งนะคะ กับพระคำของพระเจ้า เพราะพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยให้กับเราทุกวัน พี่น้องคะเราพบว่าหลายคนเนี่ย ทุกข์เพราะว่าเขาไม่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า ไม่เชื่อคำเตือนในฮีบรูที่ปรากฏในบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสอง ว่าให้เราทุกคนเนี่ยได้ยึดเอาพระเยซูเอาไว้นะจับตาอยู่ที่พระเยซู พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการมองดูตัวเอง ดูสถานการณ์แวดล้อม และดูคนอื่นว่าและดูคนอื่นนะคะจนเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่รูธทำนะคะก็คือให้ศูนย์กลางแห่งความสนใจทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่พระเจ้าจอมเจ้านายของเรานะคะและแทนที่จะพักสงบในความบริบูรณ์ของพระองค์นั่นเอง แต่เขากลับเน้นเน้นนะคะในการที่จะมองถึงความบกพร่องของตนเองนะคะแทนที่จะมองความมั่งคั่งฝ่ายจิตวิญญาณ เขากลับบ่นถึงความล้มเหลวในชีวิตนั่นเอง วันนี้นะคะพี่น้องอยากจะหนุนใจเราว่า ถ้าเราฟังเสียงของโลกนี้นะคะ เราจะรู้สึกท้อใจ แต่ถ้าเราฟังเสียงของพระเจ้า ฟังพระวจนะของพระเจ้า เราจะได้รับการหนุนใจ เราจะได้รับการชูใจ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นความจริงที่สามารถทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต็มอิ่มและบริบูรณ์ วันนี้ไม่ว่าเราทำงานหนักหรือเหนื่อย หรือเรากำลังเผชิญกับเหตุการณ์อะไรก็ตาม ขอให้เราที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้า ฟังเสียงของพระเจ้า จับตาของเรานะคะ มองที่พระเจ้า และข้าพเจ้าเชื่อว่าเราทุกคนจะมีหัวใจที่เต็มอิ่มด้วยพระพรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อพึ่งพาพระคุณของพระองค์ และเงื่อนไขที่สามพรุ่งนี้ที่เราจะมาดูกันว่าเงื่อนไขที่สามนั้นคืออะไรนะคะ เพื่อที่ เราจะสามารถปฏิบัติได้เต็มนะคะ ปฏิบัติได้เต็มในเงื่อนไขที่ได้ถูกวางไว้สำหรับเรา ในเช้าวันนี้นะคะ ขอให้เราใช้ชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระคุณของพระเจ้า และเต็มล้นด้วยความเชื่อในการติดตามพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ